สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ครับอ่ะครับเนี่ยอ่ะครับ
เนี่ย
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เนาะ เพิ่นสิคิดว่า
ผมชื่อ
คิดว่า
อาเกียวครับเนี่ย
มีรายได้จั่งซี้
ครับผม ผมเป็นลูกหมอลำครับ
นั่น
<laughs>
นั่นประเทศไทยกับภาษา
นี่ดิไม่เอาไม่ไม่เนี่ย
ไม่เลย
โอเคอันเนี้ย อืมเปิดเราบ่ไม่นี่เหรอเอาเปิดจังไหนล่ะ
มันอัน ฝุ่นตัวฝุ่นจัง
เดี๋ยวบ่แม่ <laughs> บ่หมออยู่
ให้จังไหนล่ะลูกใช้ละไม่ตัวไหนล่ะ
มีไม่ตัวนั้นจังดัก
โอเค
จ๊ะเอ๋
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเค อาเกียวโอ้ยเอฟเฟกต์คือหลายเจ๊ เดี๋ยว
มองยูโรก็เปิดบ่เป็น
เอาลงไหนแล้ว
จ้าพี่ที่ตาบอกกดมองกันเดียวนะ
ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล เอาแค่เสียงหน่อยเถอะลูก ฮัลโหล
แต่หน่อยๆคนละหายเสียงหน่อยๆเนาะ ตอนเกิด
เกียวครับ
คนอื่นมึงเอ้
ตอนเกิดเนี่ย
ย
ที่ยังมันหายเกิด
ครับ ตึงตึงปะตึงตึงตึงปะตึงตึง
ไปสิ
ตึงปะตึงตึง
คุณ
หน่อย
พี่บ่ละเอียด
นี่หน่อยนี่หน่อย
คุณเนี่ย
ยิ้มค่ะ
ตบมือแปะแปะ
มันว่าให้ข่อย
คนเกิด
ตบมือแปะแปะ
ทอดเนื้อ
ในปากนี่นะออกมา
เรียกแพ้เข้ามา
มันว่าให้ข่อยทอดเนื้อนำข่อยย้านเจ้าฟ้าวย้านบ่ทัน
ตบมือแปะแปะ เดี๋ยว ลูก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  อะไรอะไรอะไร
ไป
คือเป็นเสียงยังสั่นลูก อืม อะไรอะไร
เสียงก็ต้องเกิด
อะไรอะไรอะไร ไม่ใช่อันนี้
อยากลองเพลงล่ะ
จึดจึงจึดจะดืดจึงจึดจะดืดจึงจึดจะดืดจึงจึดดืดจึงจึดจะดืดจึงจึด หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อ่ะ หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
สบายอยู่คือจีมันเหมือนดิ
<laughs> เอาบ่เปิดไฟเนาะเปิดไฟแล้วเนี่ย
ว่าปกติเปิดอันนี้นะ
โอ้ยหอม หอม หอมนี่หอมนี่
ฮะ
ปกติเปิดอันนี้กว้างขึ้น
หอมนี่
บ่
กูเตอว่าบ่ให้สาหัวสั่นอดเอามือสุดท้ายสั่นอดบ่ได้ เหนียว เอา
มันเห็นสมจิตเห็นสมจิต
คือห้องจังสั่นลูก
สมจิตมานี่
คือกรีด
สมจิตสมจิตมานี่มานี่มานี่
เกี่ยว
เรียนแบบเสียงเลยวะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
เสียงในตาไม่กิน
นาริตาให้กรี๊ดใครกันหน่อยขอเสียงกรี๊ด
เมื่อวานไปเล่นน้ำห้องจังซี่ล่ะยังว่าจี๊ดจี๊ดอยู่โอ้ยขนาดบ่ได้เล่นน้ำโม
เดี๋ยว
สมจิต
มากิน
นั่งลง นั่งลงเร็ว
เอ้ย
ต้อง
ขนาดนั่งอยู่ในหนารถยังจี๊ดเอาจี๊ด
มันอยากว่า
ไป
เอา
ไป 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 ไปบ้าง
อืม
ไป ไปเอา
เอากล้อง
บ่ไปดีโอ้ยบ่ไปบ่ ไป
ตบมือแปะแปะ
แปะแปะ
ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา
แปะแปะ
อ่ะตีกลองให้เหมือนนะได้ตึงตุ้งแฉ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 ปุรุงปุงปุงปุรุงปุง
อืม ไปไปปะ
เจ้าอยากไปอยู่ตะลี่โตนว่าซั่นได้อุ้มหนี้เอา
ก็ไป
ว่านเพิ่นได้ไปที่ละว่านเพิ่นได้ไป
ปากลาได้ไปเลาะผมบ้าน
บ้านมื้อนี้โมขึ้นรถยาวๆโอ้ย
เอ้ยขันเขียว เอ้ย คุยกับ เอฟ ซี เร็วๆหนึ่ง เอฟ ซี ครับ ยังกันหน้าผากอีกแล้วลูก หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
เปิดแล้วเราไม่
หน่อยนี่หน่อยนี่ เอา
ต้องลองเรื่องของเขา
เห็นบั้งไฟแสน เออเห็นบั้งไฟแสน
ตั้งท่าสามสองหนึ่งไป กลับกลับ
เห็นบั้งไฟแสน
ง่าย
กราบกราบกราบ เอา มันอีหยังอ่ะ เป็ดอาบน้ำในคลองอ้าวตากระจังแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
สมจิต อะไรอ่ะ
อืม คนหล่อของแม่
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่พี่
อุ้ย สมคิด
พี่
สมคิด สมคิด สมคิดเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย สมคิดเอ้ย สมคิด สมคิด
เอาจะอิ่มแล้วบ่เอ้ย โอ้ยไปตอนนี้ต้องบา
อยากไปได้นี่ เคยไปรอหมู่บ้านนี่เคยไปรอมันบ่
ไป ไป ไป
ไปไปรอกับตองกันไปอือ
อื
หล่อเก่งก็
ม
ว่านโตเกียวรดน้ำอุ้ยดีใจหลาย
จะไปหาแบบสมคิดได้หัน เพื่อก็ไปงานแล้วพี่น้อง
เห็นสมจิต
มากินข้าว
เห็นสมจิต
มาหาน้องโตเกียวน้องนาริตาไม่อยู่นะคะ
เอ
ให้ตาไปเที่ยวสวนน้ำ
โอ้ยเฮ็ดบาป
กินข้าวห้องกะแล้วป้าเจ้าต้มไก่ไปถ่า
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ็ดบาปเนาะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ